การประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านที่ เจ็ด ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โครงการระบบการแพทย์ฉุกเฉินประจำตำบลบ้านปิน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา วิสัยทัศน์ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยกมาตรฐานคุณภาพชีวิต พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้การนำของ นายบุญมีเผ่าฟู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน นายทองสุขบุญพอ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน ข้อมูลทั่วไป พื้นที่ ห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร ประชากร ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน รายได้ สามสิบเก้าล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสอง บาท ความโดดเด่นของโครงการ ริเริ่มและพัฒนา ระบบการบริการการแพทย์ฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน ก่อตั้งขึ้น โดยมีบุคลากรทีมกู้ชีพ เริ่มแรกเป็นทีมที่ผ่านการฝึกอบรม หนึ่งตำบล หนึ่งทีมกู้ชีพกู้ภัย โอ ทอส One ตำบล One Search and Rescue Team ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้เข้ารับการฝึกอบรม ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น เอฟ อาร์ First Responder ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้เป็นตัวแทนแข่งขัน อี เอ็ม เอส Rally ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ภายหลังได้ส่งทีมเข้าฝึกอบรมหลักสูตร เวชกรฉุกเฉินระดับต้น จึงได้ปรับระดับขึ้นเป็นชุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับต้น ระดับ บี แอล เอส Basic Life Support จากผลการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในเขตพื้นที่ตำบลบ้านปิน และพื้นที่ใกล้เคียง จึงได้รับรางวัลชุดปฏิบัติการฉุกเฉินดีเด่นระดับจังหวัด ระดับ บี แอล เอส Basic Life Support ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปิน ร่วมกับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในพื้นที่ และพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เพื่อจัดซื้อรถตู้กู้ชีพกู้ภัยสำหรับให้บริการประชาชนในพื้นที่นำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุส่งต่อโรงพยาบาลให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงปัจจุบันเป็นผลให้ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินงานการแพทย์ฉุกเฉินดีเด่นและเป็นพื้นที่เรียนรู้ศึกษาดูงานการแพทย์ฉุกเฉินได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินการบริหารจัดการการแพทย์ฉุกเฉินที่มีคุณภาพประเภทหน่วยปฏิบัติการแพทย์ระดับพื้นฐานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับรวดเร็วปลอดภัยได้มาตรฐานบริการดีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินได้รับการช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วปลอดภัยถูกต้องตามหลักมาตรฐานตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินกำหนดไว้สามารถลดความรุนแรงของการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บป่วยที่อาจส่งผลถึงชีวิตได้รวมทั้งมีความใส่ใจและให้บริการเหมือนญาติมิตรปัจจัยแห่งความสำเร็จ นโยบายวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่มุ่งมั่นพัฒนาส่งเสริมทั้งทางด้านบุคลากรให้ได้รับการอบรมความรู้ทักษะในการปฏิบัติงานและค่าตอบแทนด้านยานพาหนะและเครื่องมือให้พร้อมใช้งานและทันสมัยสนับสนุนงบประมาณให้มีอย่างเพียงพอและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายในการปฏิบัติงานในพื้นที่ได้แก่ตำบลบ้านปินตำบลบ้านถ้ำตำบลหนองหล่มและตำบลคือเวียงโดยมีโรงพยาบาลดอกคำใต้เป็นศูนย์สั่งการในระดับอำเภอ